สวัสดีนะคะ เพื่อนๆอธิษฐานกันค่ะ เรายังอยู่กับไพ่ขลังอยู่นะคะ Oracle Cards ค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆ แล้วก็ของเราด้วยนะคะ มีไพ่ขลังจะออกอะไร อุ้ย คลิปนี้ค่ะ เป็นวันหยุด สุดสัปดาห์ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ พลิกแพลงพระโพธิสัตว์ค่ะ พระโพธิสัตว์ กวนอิมนะคะ อวโลกิเตศวร ว้าว สมาธิ คือครุครูบาอาจารย์อะท่านมาบ่งบอกนี่เลข88ด้วย เพื่อนๆ ที่ ได้พบได้เจอคลิปนี้อะค่ะ เพื่อนๆมีจิตเป็นพระโพธิสัตว์ค่ะ คือเป็นผู้ที่รักเมตตา สามโลก ทั้งสามโลกนี่อำนวยอวยพรเลยเนาะ เพื่อนๆมี คำว่าพลิกแพลงตรงเนี้ย เพื่อนๆสามารถอยู่ในโลกปัจจุบันได้ คือ มีสมาธิได้แม้อยู่ในสิ่งที่มันวุ่นวายเหลือเกินนะคะ แล้วก็มีจิตที่ไม่ได้ไปตำหนิใคร ก็รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอะมันก็อยู่ของมันเช่นนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอะ ใครจะวุ่นวายยังไง ใครจะมีกิเลส มีกรรมชั่วอันใด มีสิ่งใดเข้ามา เราก็แค่รู้ รู้ รู้ รู้แล้วก็วางไป ไม่ใช่เรื่องของเรานะ ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ เพราะเราไม่ได้รู้จริงไปซะทุกเรื่อง เรื่องชีวิตใครก็ของคนนั้น เราไม่ได้รู้ว่า เหตุแบบไหนจึงเกิดปลาย ออกจึงเกิดผลแบบนั้น เราไม่ได้รู้กับเขาไปทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นนะคะ เราอยู่ในส่วนของเราเนาะ เราอยู่ในชีวิตเรา อยู่ในชีวิตเราที่มีใจเป็นธรรม เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจะดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าสังสารวัฏมันมีความไม่แน่นอน และมีทุกข์เป็นพื้นฐานทั้งสิ้น วันนี้เรารู้แล้วว่า มันพ้นได้ มันสิ้นสุดได้ ปลายทางของการเดินทางแห่งชีวิตอ่ะ ไม่ใช่ที่ให้ใครเดินไปถึงเนาะ แต่มันคือการสิ้นเชื้อแห่งกิเลสตัณหาอุปทานโดยสิ้นเชิงอะค่ะ มันไม่ใช่สถานที่ที่เราจะแบบ เราต้องฌาน8นะ เราถึงจะถึงแบบนั้น มันพระพุทธองค์อะค่ะ ท่านปฏิบัติเป็นวสีเลย ฌาน7ฌาน8ท่านเข้าได้หมด จนท่านถามอุทกดาบสว่า เอ้ย มีใครที่รู้อะไรเก่งกว่าท่านไหม ท่านบอกก็ถ้ารู้เนี่ย ท่านก็ไปหาแล้วแหละ แต่ทำไมไปถึงฌาน8แล้วยังไม่หลุดพ้นทุกข์ล่ะ ในเมื่อมีทุกข์ก็ต้องหลุดพ้นทุกข์ได้สิ พระพุทธองค์ท่าน ชาญฉลาดมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นเหตุให้ท่านตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหวังที่อยากจะ ฌานนู้นฌานนั้นฌานนี้แน่นอน ที่เดินมาถึงตรงนี้ก็ไต่ระดับกันมาแล้วแหละ แต่ละชั้นเพื่อนก็รู้ว่ามันจะเกิดจากการตื่นรู้การปิติ การ มันจะมีขั้นของมัน ซึ่งอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่คารุครูบาอาจารย์เอามา บอกเล่าต่อๆกันมา แต่ท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ หากเราไม่มีผู้ยึดถือเหลืออยู่ให้เวียนว่ายแต่เกิดอีกต่อไปอะมันก็ไม่มีอะไรค่ะ สังสารวัฏมันก็จะยุติลงของมันอย่างนั้นน่ะนะคะ ความดับก็จะไม่เหลือแห่งตัณหา <laughs> ขออภัยค่ะ ที่ต้อง เป็นแกะดำอีกแล้วนะเป็นแกะดำอีกแล้ว บางทีที่พูดไปมันก็เหมือนบางครั้งก็เป็นเรื่องเก่า บางครั้งมันก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องใหม่นะคะเพื่อนก็ฟังไว้แค่เป็นเรื่องเล่านะคะ อย่าไปคิดอะไรเลย อย่างที่บอกว่าทางเดินขึ้นภูเขามีตั้งหลายทางอะค่ะนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่เราเดินมาแล้วก็มาคุยกับเพื่อนๆเนาะ มาคุยกับเพื่อนให้รู้ว่าถ้าวันนี้ ชาวเราทั้งหลายอาจจะเป็นส่วนที่แตกต่างในสังคมและสังคมเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสังคม AI ถือในวิทยาศาสตร์เป็นหลัก แต่พวกเราทั้งหลายอาจจะแบบมองอีกมุมนึง มองอีกมุมที่ต่าง ที่มันจะ คือเรามองเห็นซึ่ง สังขารและวิสังขาร ธรรมชาติของการเกิดดับกับธรรมชาติที่มันยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มองเห็นว่าถ้าเราอยู่ได้ คือธรรมชาติสองฝั่งยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่ในตัวเรา เราเกิดมาเราก็อยู่แบบนี้ จนกระทั่งเราสิ้นลมหายใจ มันก็ยังอยู่แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะ นั่นก็คือ แค่รู้ <laughs> แค่รู้ก็พ้นทุกข์นะครูบาอาจารย์บอกแค่รู้คำว่ารู้นะ ว้าว ได้ของมีค่าอีกแล้ว ค่ะนะ ก็เป็นการยืนยันค่ะ เป็นการยืนยันนะคะว่า สิ่งที่เพื่อนๆได้รับอะค่ะนะ จากโลกใบนี้ มันเป็นของมีค่ามากๆที่สุดเลย ซึ่งใครก็มาแย่งชิงไปไม่ได้ ใครก็มาเอาไปไม่ได้ ของมีค่าสิ่งนั้นน่ะ ในทางธรรมเนี่ย มันก็จะแปรเปลี่ยนของมันเอง เป็นของมีค่าทางโลก เราไม่ต้องไขว่คว้า มันก็จะมาของมันเองแหละ เพราะฉะนั้นการที่ เพื่อนๆได้เห็นในวัฏสงสารสังสารวัฏสงสารทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันดับไปมันสิ้นสุดได้ เมื่อนั้นก็ ดับได้แม้ชั่วขณะจิตที่สัมผัสได้ตรงนั้นก็ไม่ง่ายนะที่ปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยจะเข้าใจจะจินตนาการเพราะว่ามันเป็นปัจเจกมันต้องปฏิบัติด้วยตนเองมันจึงจะชัดเจนกับตนเองมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องเล่าที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้เมื่อไหร่ท่านรู้แล้วก็มายืนยันว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่จะอธิบายบอกใครได้บางทีพูดไปมันก็จะแบบ เหมือน อะไร อวดอุตริธรรมอะไรอย่างนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถือซะว่าสิ่งที่พูดในทาโร่เนี่ยเป็นเรื่องเล่าแล้วเพื่อนๆก็จะใช้วิจารณญาณของเพื่อนๆเองนะคะเพื่อรับรู้เพื่อ สัมผัสในความเป็นธรรมความเป็นธรรมชาติความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะคะซึ่ง เพื่อนๆจะเห็น ว่า เมื่อหลุดพ้นแล้วเพื่อนๆก็เกิดญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วเพื่อนๆก็จะรู้เองว่า ชาติสิ้นแล้วเป็นยังไงกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มันมิได้มีเนาะรู้การรู้ชัดการเวียนว่ายตายเกิดของตนที่มันสิ้นสุดชั่วขณะมันเป็นยังไงนะคะก็ เป็นวิมุตติหลุดพ้นเนาะเป็นผู้หลุดพ้นที่ไม่ต้องกลับมาแบกภาระแห่งทุกข์หรือกิเลสใดๆอีก ก็เป็นดังที่พระสูตรกล่าวถึงพระปัญจวัคคีย์ค่ะเพื่อนๆที่บรรลุแล้วว่าจิตของพระปัญจวัคคีย์พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นนั่นก็คือเรื่องยึดมั่นถือมั่นเป็นหลักนั่นเองนะคะการไม่ถือมั่นคือความสิ้นไปแห่งอุปทานค่ะสาธุสาธุนะคะขอบพระคุณทุกๆการติดตามเย้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะก็ขอบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมากมีบารมีพร้อมพรั่งนะคะถึงซึ่งมนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติสวรรค์สมบัติจักรพรรดิสมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุค่ะขอบพระคุณที่ติดตามค่ะแล้วเจอกันค่ะ